ผม มื้อนี้ก็มาครับ มาเบิ่งวิธีทอดแคบหมูครับ ลงคลิปไปหลายๆ มื้อแล้วครับ นี่ ที่ทอดแคบหมู น้ำมันร้อนๆ เอาออกมาก่อนครับ น้ำมันเดือดจัดๆ เลย เอาคนผ่านดีกว่า นี่ดิ นี่ครับ อันนี้ทอดไว้แล้ว ที่ต้ม ที่เอาหั่น เอาหนังหมูมันออกครับ มาสไลด์แล้วทอดไว้ ไว้จัก 3-4 มื้อมันแห้งแล้วกันนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่ โอ้ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้าย ไฟแห้งเลยครับเนี่ย <coughs> ออกมาจะได้เป็นแผ่น โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ กรอบๆ เลย ไฟต้องฮ้อนๆ นะครับเด้อ ครับ ไฟแห้งลงไป คนจักจึกสองจึก ให้หนังมันกรอบเป็นสุกเบิดครับ โอ้ย ควันออกหุยๆ เลยบัดนี้
โปรโมทด้วยว่าร้านเขาขายอยู่ตลาดอะไร
นี่ครับ เฮ็ดอยู่ในตลาดเลยครับ
ขายโลละเท่าไหร่
หนังหมูที่ผมเคยลงคลิปไป ที่เขาเอาไปต้มแล้วไปขูด ขูดมันออก แล้วเอาไปสไลด์สไลด์ แล้วก็เอามาทอด ทอดแล้วเป็นจั่งซี้ครับ เอามาพักไว้ประมาณจัก 2-3 มื้อ แล้วแกะแง่งๆ มันออก แกะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็ลงแบบนี้ครับนี่ นี่แคบหมู แคบหมูไร้มัน เขาบอกว่าแคบหมูไร้มัน บ่แม่นกากหมู ถ้ากากหมูมันสิมีน้ำมันครับผม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นแคบหมู
อันนี้ที่เขาไว้ทอดครับ เคี้ยวไม่ได้ มันแข็งเป๊กเลย อันนี้กินไม่ได้ ฟันหักแน่ๆ เลยครับผม นี่ ใกล้ๆ ก่อน
แต่ว่าติดมันไม่มีใช่ไหมเนี่ย
ใกล้ก็บ่ได้ ย่านน้ำมัน มันฮ้อนโพดครับผม กินกับตำบักหุ่ง กับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
น้ำมันให้ 3 โลเตี้ย
น้ำมันนี่ครับ
น้ำมัน 3 โล
ถ่ายเรื่อยๆ นะครับ ทอดสักสามครั้งสี่ครั้ง เขาก็เปลี่ยน เต็มที่สามครั้ง เขาก็เปลี่ยนน้ำมันมันออก เพราะว่านี่ครับ ติดเก็บน้ำมันครับ เขาเจ้ามารับซื้อของเก่า เพราะว่าใส่โดนๆ บ่ได้ น้ำมันมันสิดำ ดำแฮง ดำมันสิอันตราย นี่ๆ เบิ่งวิธีทอดครับ
ไอ้ดอกก็ 15 โลจ่ายไปหมดเลยเด้อ
โอ้ ปุ๊บเลย น้ำมันมันฮ้อนแฮง
มันจะ 3 โลเนี่ย
ปุ๊บ นะ พักไว้สักพักนึงก็ ความร้อนมันสิทั่วถึงเลยครับนี่ เบิ่งดู จักฮ้อนบ่ฮ้อน จักฮ้อนบ่ฮ้อน เบิ่งเอาครับพี่น้องทุกคน โอ้ ขึ้นมาเลย แสดงว่าน้ำมันน้อยครับ น้ำมันน้อยบ่ได้ ต้องใส่น้ำมันหลายๆ ใส่น้ำมันพืชนะครับ บ่แม่นน้ำมันหมูเด้ น้ำมันหมูเป็นปี๊บเลย น้ำมันหมูแตะบ่ได้ครับ น้ำมันหมูแพง นี่น้ำมันนี่เขาไปเฮ็ดไบโอดีเซลเด้ครับนี่ น้ำมันมือสองนี่ เฮ็ดไบโอดีเซลเป็น 91 95 ก็สิมารับซื้อปี๊บละ 150 หรือว่า 200 หรือว่า 300 ตอนนี้น้ำมันแพงครับนี่ เอาไปกลั่นเป็นน้ำมันไบโอดีเซลเนาะ นี่แหละครับนี่ กลั่นไปกลั่นมาใหม่ครับผม นี่ครับขั้นตอน บางคนก็ทอดบ่คือกัน บางคนเขาเจ้าก็ผสมรสดีลงไป รสดีทอดออกมาก็สิกินมันก็สิค่อยแห้งหิวน้ำ อันนี้ใส่แต่เกลือ บางคนทอดเสร็จก็เอารสดีโรยๆ ไปเขย่าเขย่านั่นน่ะ เอาว่าเป็นทอดหมู เอ้ย ทอดมันหมูที่มีรสชาตินะ ครับผมนี่ ครับขั้นตอนสุดท้าย ทอดเสร็จก็พักไว้สักพักหนึ่งกะสิมา น่ามา กะสิมานี่ พักไว้แล้วก็เปิดพัดลมให้มันเย็น ครับ ปูกระดาษไว้แล้วครับ สำหรับอันนี้ อันนี้ก็เป็นหนังหมู กากหมูนี่ อันนี้จะไปทอดเป็นกากหมูนะครับนี่เด้อ กากหมู เขาใส่รสดีมาแล้วครับ หมักใส่รสดีมาแล้ว กับตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับผม เอาไปเฮ็ดน้ำพริกก็ได้ น้ำพริกเอาไปผัด ผัดพริกแกงก็ได้ครับ แซ่บๆ ครับผม ร้านตำบักกอก มาแล้ว มาแล้ว ลงเลย เปิดพัดลมใส่
ไม่ต้องเปิด
นี่
มันยังไม่ได้ตักใส่ถุง มันไม่กรอบ
จักกรอบบ่กรอบเบิ่ง โอ้ย ฮ้อน นี่ครับ ทอดเสร็จแล้วครับ นี่มาแพ็คเป็นจังซี่เลยบัดนี้ พวงละ 100 นี่ 14 พวง 13 14 พวง ครับ ครับผม นี่ก็เอาขั้นตอนสุดท้ายแคบหมูมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ใครอยากเอาไปเฮ็ดทอดขายก็ได้นะครับเด้อ แอดเข้ามาถามผมก็ได้ครับ ผมจะบอกวิธีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปสำหรับครับผม มนตรีสายฮาครับผม ขอบคุณครับ